สวัสดีครับช้างสุรินทร์ฟาร์มวันนี้คอกไก่คอกแรกนะครับเล้าแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับ นะฮะที่ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ เอ่อเสาสามเมตรนะครับแล้วก็ความยาวความกว้างนะฮะ ความกว้างสิบเมตรนะครับ แล้วความยาวข้างหลังนะครับ สามเมตรสี่สิบนะฮะส่วนเสาข้างหลังก็จะลดเป็นสอง เมตรครึ่งนะครับแล้วก็ปูด้วย หลังคา เอ่อ <coughs> หญ้าคานะครับแล้วก็ทำกันฝนออกมานะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะตีเป็น ลวดนะฮะเห็นไหมฮะตะข่ายลวดนะครับตะข่ายลวดข้างหน้าตียาวเลยนะครับ แล้วคราวนี้เราจะเสริมผ้าสแลมข้างบนนะฮะเพื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ให้กาเข้ามากินไข่ไก่หรือว่ามากินไก่นะฮะก็ จะได้ปิดไว้ให้มิดชิดนะครับเดี๋ยวกาจะมากินนะครับ นี่ฮะสแลมผ้าจะรอบ เล้าไก่หมดเลยนะครับ เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วเราจะทำ เอ่อประตูเข้า ประตูเดียวเองนะครับเนี่ยฮะประตูเข้า ก็ทำแบบง่ายๆครับ ทำแบบง่ายๆฮะประตูเข้า ก็ใช้ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะตะข่ายพลาสติกนะฮะมาตีใส่ไม้ยูคา ตีใส่ไม้ยูคาลิปตัสนะครับแล้วก็ตัดเป็น เอ่อประตูแล้วก็ตีด้วยบานพับนะครับ ง่ายๆนะนี่ข้างในก็จะปูเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ เอ่อมีทั้งหมดมีสี่ล็อกนะฮะสิบเมตรนี่มีสี่ล็อก นะเดี๋ยวจะเอ่อ ให้ดูล็อกแรกนะครับ นี่คือล็อกแรกนะครับ นะฮะ นี่คือล็อกแรกนะครับ แล้วเราก็จะตีสังกะสีธรรมดานะครับ ประหยัดงบหน่อยตีสังกะสีเป็นล็อกนะครับ อันนี้ไว้ให้ไก่ขึ้นไปนอนนะครับเป็น รางไม้นะครับให้ไก่ขึ้นไปนอนนะครับ แล้วก็จะตีเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกมาก็สี่ล็อกนะครับ นะสี่ล็อกอันนี้ก็ ข้างบน นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องแขวนเอ่อ ที่ให้อาหารนะครับแล้วก็ที่ให้น้ำนะครับ ที่ให้อาหารแล้วที่ให้น้ำแล้วก็จะแขวนยึด ด้วยเอ่อ เอ่อลวดแค่นั้นก็จบสิ้นเลยนะครับเสร็จ รอแต่พันไก่มาส่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะครับ นี่นะฮะข้างหน้า นะฮะ ข้างหน้าก็จะยาวนะฮะ นี่ข้างหน้านะครับ เป็นว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับเล้าแรกนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเล้าที่สองนะฮะกำลังขึ้นเอ่อเสาอยู่นะฮะ ขุดแล้วก็ลงด้วยท่อ พี ซี ที เห็นไหมฮะกำลังขุดแล้วลงด้วยท่อ พี ซี ที แล้วก็เอ่อเทปูนลงไปนะฮะเพื่อกันเอ่อกันปลวกนะครับ โอเคนะครับ ติดตามช้างสุรินทร์ฟาร์มนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าจะเอ่อถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะครับสวัสดีครับ